สวัสดีครับ FC นะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้แอดมินนะครับ สิมาเว้าเรื่องนะครับ เรื่องของอ้ายคำมอส พรขุนเดชนะครับ เพิ่นมีรถนอนใช้แล้วเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากที่อ้ายคำมอสนะครับ เพิ่นเข้ามาอยู่ใน เป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็สิเห็นเพิ่นขับรถปิกอัพคันหนึ่งนะครับ รถปิกอัพสองประตูนะครับ เป็นรถเก่าๆ นะครับ เพิ่นใช้อยู่นะครับ เป็นปิกอัพบ่มีหลังคานะครับ เพิ่นก็ใช้ไปนะครับ ไปออกการออกงานนะครับ ไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขับรถนะครับไป เป็นรถบ่มีหลังคานะครับ ใช้รถคันนี้อยู่ประมาณ ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเข้าวงการนะครับ เข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ใช้รถปิกอัพคันนั้นมาตลอดนะครับ ก็เรื่องการอยู่การนอนก็สิบ่สะดวกสบายปานใดนะครับ บัดทีนี้นะครับ เพิ่น เพิ่นก็เอารถคันปิกอัพคันนั้นล่ะครับ มาใส่หลังคานะครับ ซึ่งหลังคานี่เพิ่นก็เคยใส่มาก่อนสิไปอยู่สาวน้อยแล้วนะครับ เป็นตู้ เป็นไอ้รถกระบะมีหลังคานะครับ แต่เพิ่นถอดออกนะครับ ก่อนสิไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็นำหลังคาเก่านี่มาใส่รถของเพิ่นนะครับ กลับเป็นรถนอนนะครับ รถนอน เพิ่นว่าฤดูกาลนี้เพิ่นสิใช้นะครับ ใช้เดินทางนะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ หมอร้องหมอลำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 2 ที่เพิ่นเข้ามาอยู่นะครับ ฤดูกาลแรกก็ช่วงปลายๆ แล้วนะครับ อ้ายคำมอดนะครับ คำมอด คำมอด นามสกุลเพิ่นพรขุนเดชนะครับ คำมอด พรขุนเดชนะครับ เพิ่นก็เคยอยู่กับวงนะครับ คุณแม่นกน้อยอุไรพรมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของนะครับ เฮ็ดธุรกิจ รู้สึกว่าจะเป็นรถแมคโครนะครับ ก็ธุรกิจก็ไปบ่ได้ดีนะครับ ก็ลุ่มๆ ดอนๆ นะครับ จนมีอยู่มื้อหนึ่งเพิ่นไปสมัครกับวง ไปหาหนุ่มโจนะครับ อยู่หลังเวทีนะครับ ไปสมัคร ขอเข้าเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ออกเดินสายกับสาวน้อยไปช่วง เป็นฤดูกาลช่วงกลางๆ ฤดูแล้วล่ะครับ นะครับ หลังจากนี้เพิ่นก็นำรถคันที่ว่านี่ครับ รถมาใส่หลังคานะครับ หลังคาเป็นสำหรับประกอบเป็นรถตู้นอนนะครับ เป็นสำหรับเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นก็เอาหลังคาขึ้นรถนะครับ ประกอบเรียบร้อยก็มีพัดลมมีไฟนะครับ ติด เวลาจอดรถตามปั๊มน้ำมอกน้ำมันซี้ก็สามารถนะครับ สามารถเปิดหลังทั้งหลังนะครับ นอนได้นะครับ เป็นรถนอนนะครับ ก็รถนอนสิมีความสำคัญนะครับ สำหรับศิลปินหมอลำ ศิลปินนักแสดงนะครับ เวลาไปเล่นต่างจังหวัดนะครับ ก็สิไปเรื่อยๆ นะครับ เวลานอน เวลาหยังก็สิสะดวกสบาย ถ้าเรามีรถนอนนะครับ บ่ต้องไปเสียค่าเช่านะครับ ค่าเช่าโรงแรม รีสอร์ทนะครับ เราก็สามารถนอนในรถนอนของเราได้ บ่ว่าสิเป็นหลายผู้หลายคนนะครับ ที่มีรถตู้นอนนะครับ ของพ่อกานต์ชัยนะครับ ของเข็มกมลชัยนะครับ ของฮอตดี้นะครับ ของต้นวิมลชัยนะครับ ก็แต่ละคนก็มีรถนอนกันนะครับ ก็มาถึงอ้ายคำมอสนะครับ คำมอส เพิ่นก็ใช้รถปิกอัพเป็นรถตู้นอนนะครับ สำหรับเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ เวลาไปต่างจังหวัดเฮาก็สิได้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนนอนหลับได้สบายนะครับ บ่ต้องไปเช่าโรงแรมนะครับ หรือว่ารีสอร์ทนะครับ บ่ต้องเช่านะครับ ก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ก็ยินดีนำนะครับ เพิ่นได้รถนอนนะครับ รถนอน ซึ่งเป็นรถเก่าของเพิ่นนั่นแหละครับ มาปรับปรุงนะครับ การปรับปรุงรถเพิ่นก็บ่ได้จ้างได้หานะครับ เพิ่นทำกันเองครับ อ้ายคำมอสทำเองนะครับ สำหรับรถนอนนะครับ เฮ็ดเองประกอบเองนะครับ เพียงแต่มื้อที่เพิ่นยกรถตู้นอนขึ้นน่ะ เพิ่นวานคนนะครับ อ้อมแอ้มข้างบ้านมายก ซอยกันยกครับ ลูกหลานนะครับ ยกขึ้น แล้วเพิ่นก็ประกอบรถนะครับ รถนอนของเพิ่นนะครับ ต่อไปก็สิได้หลับนอนให้สบายนะครับ บ่ต้องไปเช่าโรงแรมนะครับ บ่ต้องเช่ารีสอร์ทนอนในรถนะครับ พักผ่อนเพียงพอ ขับรถก็ปลอดภัยนะครับ อันตรายที่สุดคือการเดินทางนะครับ สำหรับศิลปินหมอร้องหมอลำนะครับ เพิ่นก็ได้รถนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอ้ายคำมอส พรขุนเดช แอดมินก็ดีใจนำนะครับ ก็มีข่าวหยังเกี่ยวกับอ้ายคำมอสนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิติดตามมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ